9 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถา เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 10 ธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอปัสสิโกปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติจังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ 12 สักตวา นักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสพเพทุกขะวุปสเมนตุเต สักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุปสมะนัง ธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาพยาวุปสเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพ เพโรคาวุปสเมนตุเต 3 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภา ตันหังคลตโยพุทธาอัตวิสตินายกาเสเปปฏิตามหังมัตตเกเตมุนิสาลา ทิเสปฏิโตมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตมหังเวสภกุณากโร อัฏฐายเยเมอนุรุตโธสาลีพุทโธจตกิเนคนทัญโยปุตปะกสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหังอาสุงอานันทาลาหุลา กัสสโปจมหานาโมอุปาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิสภาคสมิงสุริโยปภะคะโร นิสินโนสิริสัมปันโนสุปิโตมุตปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรเมสีจวาตะโกโสเมหังวะทะเนนิจังพุทธสิกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทติวิเลเทลาปัญจเมชาตานาลาเตติรกมมะ สิสาสิติมหาเทราวิชิตาจินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสา ชรันตาสิลเตเชนะอังคมังกิสุตันติตารัตนังปุระโตอัทักขิเนเมตตุตะกังทาจักขังปัจจโตอสิวามิอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอสิเสสาปากลันติตา ชินานาวุรสังยุตาสตตปะกลังคตาวาตาปิตาสิจันทาตา พาหิรัจจตุปตวาอสิสาวินะยังยันตุอนันจะชินะเตชะสะ วัสตุเมสเจนะสตาสัมปทปัญจลีจิระมัจฉระมัจฉมิวิหารันตังมหิตะเลสตาปาลินตุมังสเปเตมหาปุริสสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชนานุภาเวนะจิตุปโตธรรมานุภาเวนะจิตาสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญจเลเต14พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมิปินิมิตสาวุตันตังคิเมขลังอุทิตโกลสสินุมาลังทานาทิธรรมมิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพพราติงโคลัมปนาลวะกมะขมทัตยคัง ขันติสุตันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขจวลังอติมาตปุตังทาวาคิจักวะสนิวสตานันตัง เมตัมปุเสกวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ อุกิตตะคะกมติหัตถสตานุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลมาลวันตังอิติปิสังกตัมมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตมุตลังอิวกาปินิยาจินจายตุตวาจนังชยกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอริอันตโพตัง ปัญญาปฏิปชริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุจคังวิปทังมหิติงปุเตนะเถระปุจเขนะธมาปยันโต ตูปเทสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ ทุกาจิตติปุจเขนะสุตตาหทังปมังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจโนทินติเนสรติมตันที อิตวานเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโย อาการนิโกนาโตหิตายะสัพพานินังปุริตวะปามิสภะปโตสัมโพธิมุตตมัง อิเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ยันโตโพธิยาโมเลสกยานังเทวตโนเอวังตวังวิชโยหิชยาสุชมังคะเล ปราชิตปันลังเกสีเสปฏิวิโปคะเลปิสิเกสุปพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุจิตังปมจาริสุ ทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังทักขินังทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวานะภันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสุปพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. 15 ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo ca atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā honti sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. 16 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. 17 สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ.
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว ตลอดทั้งผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดทั้งผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปราศจากโรคภัยทั้งหลาย พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติและบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเถิด สาธุ